สวัสดีนะครับเพื่อนทุกคน วันนี้เราก็มาทำความสะอาดแล้วก็ จัดบ้านใหม่ให้น้อง dormouse กันนะครับ dormouse ของหนุ่ยก็มีสองตัวนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียที่ไหนได้เป็นตัวผู้ทั้งคู่เลย น้องก็เลยไม่มีลูกๆออกมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะน้องๆเผลอแล้วก็บังเอิญอยู่ด้วยกันได้ มันก็เลย เป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะปกติเขาอาจจะกัดกันได้นะครับ นี่ก็ใส่เยื่อกระดาษรองพื้นไว้นะครับ เพราะว่า หนุ่ยเห็นแล้วมันดูสวยงาม แล้วก็น่าจะเก็บกลิ่นได้ดี แล้วเวลาอึฉี่เราจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็ตักออกได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกะลาที่เป็นบ้านนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราเคยมีแล้วก็เอามาตกแต่งเพิ่ม แล้วก็ใส่รั้วเอาไว้ อันนี้หนุ่ยก็จะกั้นเอาไว้ เพื่อจะเป็นที่ใส่อาหารนะครับ dormouse เนี่ยก็เป็นกระรอกจิ๋วตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะครับ แค่ตอนเลี้ยงเนี่ยต้องระวังหางเขาด้วย นี่เราก็ใส่ชามใส่อุปกรณ์ต่างๆ ที่ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็เป็นบ้านให้เขาอยู่ได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นกระบองเพชรที่ใส่กระบอกน้ำที่ใส่ตู้แบบนี้เนี่ยเพราะว่า dormouse นะครับ มีช่องเล็กๆเขาก็จะออกได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องระวังด้วยเดี๋ยวน้องจะเป็นอันตราย แล้วก็เราก็มาให้อาหารน้องกันนี่ ที่ร้านบอกว่าให้อาหารแฮมสเตอร์ได้ด้วย แล้วก็เราต้องให้ผลไม้สดให้เขากินบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก เอาแค่เขากินหมดนะครับ แต่วันนี้ ยังไม่ได้ให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวให้เขาปรับตัวกับ บ้านใหม่ที่เราจัดก่อนนะครับ เป็นไง น่ารักไหมทุกคน มีสองตัว หน้าเขาแบ๊วมาก แล้วก็ตัวเล็กน่ารัก ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึงเอง น้องๆคนไหนที่ชอบแบบว่าสัตว์เล็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็อยู่ได้นานนะครับ ไม่เหมือนแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์เนี่ยอยู่ได้ สองถึงสาม ปีประมาณนี้เฉลี่ย โดยเฉลี่ย แต่ dormouse อยู่ได้เกือบสิบปีเลยนะ น่ารักมาก แล้วเล่นกับเขาเขาจะไต่ตัวเราไปมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังเรามาเล่นน้องให้ดูกันนะ อันนี้แล้วก็มาดูให้เขาสำรวจบ้านใหม่ก่อนที่เราจัด เพราะว่ากลิ่นเดิมเขาแทบจะไม่มีแล้ว เพราะเราล้างทำความสะอาดใหม่ หนูว่าเยื่อกระดาษมันก็สะอาดดีนะครับ ดูสิทุกคน หน้าตาบ้องแบวมาก อยู่ในหน้าอีกหนึ่งตัว อ่าอยู่ตรงนี้ไงอ้วนมากเลยทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย